ชั้นสามได้เปิดประตูให้
ค่ะเปิดประตูให้
โอเค number one
ชั้นสองชั้นสอง
สาม
ไปเอา skin นี้มาจากไหนไปขโมยใครมา
เกิดชั้นหนึ่งเกิดชั้นหนึ่ง
อะไรอะไรนะพี่ตี้
ไปขโมย skin นี้มาจากไหน
เบล เบล
ไปขโมย
ก็นี่ไงซื้อไง
แรงมาก ใช้คำว่าซื้อกับฉันเหรอ
เอาก็มันบอกมันบอกทาง
<laughs> จะบอกว่าตัวเองมีตังค์ใช่ไหม
ยังไงวะเนี่ย
อืม
จริงพี่นิกพี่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 ตารวย
พี่นิกกี้ก็ได้นะไอ้เหี้ยหยีอะไรเนี่ย อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวกู
ไม่พออะไรหรอก
ไม่
นางเดินไปหาผีทำไมก่อนถามจริง
เหี้ย ไม่ได้เดินมันมาเอง
อีอีดอก
หยีอะไรเนี่ย
มันใส่ชุดมันใส่ชุดกับปะ
เปิดเปิดประตู เปิดประตูแพง
นี่พาเดินไปเดินมาทำไมงง
หาหานั่นอยู่ที่หาวิธีโย
อื ม เดินสวนสองรอบสามรอบ วิ่งขึ้นมา
ไอ้ อีไอไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
บอดไหมอะบอดไหม
ไม่
บอดแหละดูออก
ไม่บอดดูหน้ามัน
บอดอยู่แปลว่าอะไรพี่นิกกี้
ไม่บอด
บอดอยู่แปลว่าไม่บอด
เอ๋แก ทำไมวะเนี่ย
กูลงลิฟต์นะอีอีผีพายกูลงลิฟต์แล้ว
กูพี่ดิวอะไรมา
พี่มาชั้นหนึ่งแล้วพี่ลงลิฟต์มาชั้นหนึ่งแล้ว
ทีนี่ กล่องเปิดไว้หรอเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยโอ๊ย
เอ้ย อีกครั้งหนึ่ง
มานี่หนูจะขับสวย หนูจะพาอีพายไปปรับทัศนคติแล้วหน่อย
พาไปโรงพยาบาลบ้า
อืม
ถ่ายอีบ้า
เออด่ามัน
เฟดอีกแล้วมึงเฟดเก่งนะอีสัตว์ ใช่ไหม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  อันนี้หลบได้นะมันไม่มีนี่
วิวันด้า
อย่า หลบได้ใส่ใครวะ
วันด้าใส่ฉัน
เนี่ย
อุ้ยไม่บอดได้ไง
โอ
เหี้ย้เอาอะไรเอากูทำไมเนี่ยูบ้ายาอ่อน
ยเจอแต่ตะป
คุ้มน้ำคุ้มน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นางไปพิธี
เป็นไรก็บ้าแล้วสิ
รู้ได้ไงวะฉันมา
คุณนครจะช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้
ก็ตามฉัน
อีโอโซนเหรอ
เออกูว่าก็กูรู้มึงโจกได้ตรงโจกไว้ก่อนโจกไว้ก่อน
อีโอโซน
ยาย
ยายมีเล่นหอยยายหอยเล่น
อุ้ยยังไม่โดนเลยนะ
โอเค เขาน่าจะปิดไฟฉันแล้ว
จะพาพี่ลงมานะฉันอยู่พิธีนี้
ได้ค่ะไม่พาลงไปแน่นอน มันเป็ดดัก
เหี้ย
มาเอาในผ่าหรือเปล่า
เฮ้ยมันมาแล้ว
ถ้าน้องมาฉันชอบนะช่วยโยก้
โอ ยใครพาพี่มา
ไม่ได้ล่อไปนะไปเองไป
ทำไมฉันเจอคนแต่งชุดเหมือนนิกกี้เลย
พี่นิกกี้
วันด้าวันด้า
โอโซนแกได้รหัสใครนะ
ว่าอีกี้ไม่ได้เอาน้ำไปให้
ว้าย
เล่นรหัสตัวเอง
อ้า
รหัสวัน
จิตติลกาลงมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ตีลังกาลงมา
อืม
เราทนแล้ว
สุรจารย์เปรี้ยว
จ้าไปไหนจ้า
เหมือนจ้าซะเหลือเกิน
นิพาสวัสดีทุกคน
เฮ้ย
โยมอย่าล้อมานะ
พี่นิกกี้อยู่ไหน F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 
พี่นิกกี้เจอผีก็คือโอ้ยโอ้ย อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวทำไมทำไมรู้สึกว่านิพาสดช้ากว่าออกอีกอะ
อีนิพาออก
โอ้เอ้ามันโดน
โอ้ทำมาล้อมาเนี้ย
กูก็บอกว่านิพาออกก็ไม่ฟังอีเนี่ย
ไม่ได้ล่อมันมาเอง
บอกโอ้บอกตอนที่มันปาพอดีเลยนะ
ใช่ไงก็บอกว่ามันปามาแล้วแกก็ยืนสวดนั่นแหละ
โอ้ยมันมาเอาฉัน
ไม่ได้นิพาไม่ได้เอออยู่แหละ
พี่นิกกี้ได้หุ่นอ่ะ
อ้าวอย่าปาขึ้นมา
ชอบเสียง
อ้าวอืม โอ้ย
นะ
โงลงแล้ว
ฉันหลบนะฉันหลบเสานะ
เออเจนกี้ชอบกรีด
อ้าวเอา
เดี๋ยว
มันเคลี้ยงใครวะ
ทำไม ว่านิพาตรวจ
กรีดได้
<laughs> กูไม่รู้อีดอกมันเคลี้
ผิดแล้ว
อ้าว
ยงอ่ะ
อ้าว
ลองไว้ก่อนแหละ
โอ้ยมันดูเป็นนิพามิโจ๊ก
แล้วสวดกันหรือยังเนี่ยงง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เซตให้แล้วเนี่ยเห็นไหม
ใครเสียงผีอ่ะ
นี่ใครมาเนี่ยว้ายเหี้ยมาเข้าวันแม่งเหรอ อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนค่ะ เดี๋ยวซื้อน้ำมันแม่แป๊บนึง
อู้
อุ้ยนางนางปลาลงไประวัง
เออ
ถอยออกไปดิผีบ้า
เสียงเจน
อ๋อ
ถึงนักจ๋าอยู่นี่
เดี๋ยวฉันไปตีมันให้
โอ้โห
เจอจริงค่ะ
อ้าว
เอา
อืม
นิกกี้ไม่เบล
<laughs>
อย่าวิ่งมาแล้วแหละ
กูหลุดแป้เลย
ดรา นักจ๋า อยู่นี่อยู่นี่
โอ้มันจะชวนน้อยเนี่ย
เออ
ใจเย็นๆอีภูมินึงมาจากคุณ
เนี่ยตาเนี่ยคือกล้องบ้งตลอด
สวดกี่
อีนี่ขายง่ายนะ ขายง่ายอยู่นะตัวเนี้ย
มันหมุนหน้า
เออเยี่ยนะ
อีตุงตุยแน่
แต่นางปลาไม่ค่อย
ใจอยู่
ใจเยอะ
นี่แน่ทำอะไรตุงถอยอีดอกมันยืนขวางทางอยู่
เก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้า
มันไล่กูแล้วชะตากูขาดแล้วทีเดียว
อีภูมิอีภูมิไปสวดมนต์อีภูมิไปสวดมนต์ก่อนเย็นยี่อะไรเนี่ย
<laughs> เอา
โย
อ้าว
ท่อนเลย
อีตุงนั่นแหละทำอะไรก็ไม่รู้ผีตามมาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ย
เออจะจะจะปวดตามแหม
ไหนอ่ะ ออกมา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 
อืมออกแล้วออกแล้ว
มีนิกกี้ไปทุกคนไปทุกคนไปกันอีเหี้ย
มันน่าเทา
อีสัตว์
นิกกี้มียามียาอยู่ข้างหน้ามียาอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวทุกคนเจอกูได้
สัตว์กา ว้ายว้ายว้ายเหี้ยกูแค่ฟังกูรู้ผมก็จะ
นิพาตีกีเนียน
อุ้ยโดน
นี่พาสวดไหมน่ะ
อี
เออ
อีโอ้ยเหี้ย
มีผ่ามาวิ่งเดียวเดียวนะอยู่
แม่งฟัง
นายหีมากกว่า
เจอยา
อีกู
เจอยาเจอยาใครใครเล่นมาเตรียมไปใช้ได้นะ
มึงปาใส่กีฉันหนึ่งทีแล้วแก
นี่พานำสวดดีกว่าถอยออกก่อนถอยออกก่อนเอา
ผีไปผีไป
ไว้พี่จองตู้ พวกแกพวกแกเรามาตีมันเดี๋ยวพี่สตันตู้ให้
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่สตันตู้ให้
มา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 หน้าตู้มาหน้าตู้มาหน้าตู้
ไม่โดน
นี่
เหี้ย อยู่ข้างบนอยู่นี่
สวดสินิพานำสวดสิ
เอ้าทำไมไม่เป่าอ่ะไม่เป่าหลายรอบแล้วนะ
เทามันเทาอยู่
เทาเทา
เอ้าเหรอ
เออ
เอามันแค่บั๊ก
นึกว่าตอนนี้กล้องอยู่
มันแค่
อุ้ยนิพาลงรูไปแล้ว
แค่บั๊ก แค่บั๊กมองไม่เห็น
ถอยยามันเปิดมันมันเปิดไอ้นี่อันตี
มันตามหนูออกเลยออกเลยมันตาม
มันไอ้นี่
อุ๊ย โดนได้ยังไงคะ
มาเอายามาเอายา
นี่ทำอะไรเพื่อนกู
มึงมาเอาอะไร เตี้ยนะ มึงเตี้ยนะมึงโอ๊ย ทีนี้ผ่านที่นั่นเลย
นิพาไปสวดนิพานิพาไปสวดพิธีบันไดเลื่อนหน่อยสวดยากมากพิธีนั้นอ่ะ
โอ้ยโจกหยุดจ้ะ
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเลย
สูงมาก
โอ้ยอีกครั้งหนึ่ง
เด็ก
โอ้ยพี่
อีดอกนี่
มาเลย
พี่ใจเย็นไปสวย
กูเข้าตู้แล้วกูเข้าตู้แล้วไม่สนแล้ว
กี่วัน
สาวเบียวเยียวลานมา
เออ
พี่นิกกี้สิ
กำลังช่วยกำลังช่วยโย
อีต้านั่นแหละตรวจแตกผีก็เลยรู้เลย
ลงมันจะไปตัวน้อยจะไปตัวน้อยฉันบนมียาฉันสร้างมียา นิพาต้องใช้เรานิพาถึกอยู่แล้ว
ถ่ายรูปให้แล้วผีหน้าเทา
Thank you thank you ฉีดยาไปนึง ดาวดาวกูไปไหนวะเนี่ย
ว้าย กูเข้าอีกประตูหนึ่งแล้ววะ มันตามใครไปก็ไม่รู้
ตามพี่จ้า
พี่นิกกี้ข้างบนเสร็จยังอ่ะพี่
แปดสิบ
เก้าเก้าสองเก้าเก้าสองเก้าเก้าสองลงลงลงเก้าเก้าสองแล้ว
เก้าสองเก้าเก้าสอง
มาทำเหี้ยอะไร
เก้าเก้าเท่าไหร่นะเอาใหม่
โอ้โห
เก้าเก้าสองเก้าเก้าสอง
พี่จะจุดนะถ้างั้นน่ะเดี๋ยวบนน่ะ แต่เรายังไม่มีของเลยนะเราจะจุดเลยเหรอ
เราควรวิ่งสับมีมีพี่นิกกี้ชั้นสามเยอะแยะมาก
ชั้นสาม ชั้นสอง
ประมาณมีประคำประมาณ
เฟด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 ระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยหน้าเทาหน้าเทาหน้าเทา
เรีย เรียเรีย
ได้ได้
เอ้ย หนูเข้าหนูระวังอีกพิธีหนึ่ง
เร็วจะตายแล้ว
ขอปากไปได้แล้วเหรอขอได้ไหมนะจ้า
เร็วจะตายแล้ว นี่จะตายแล้วจะตายแล้วจริง
ตรง
ๆเร็วเร็ว
มานี่มีอันมานี่มานี่มีอันมา
มันเปิดถอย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  ดูแปลงร่าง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 
เอาฟาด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 
เหี้ย
บอดบอดบอด
เหี้ย
ตี มันมันเหมือน
มาชาลีชันกามาชาลีชันกา
ถ้าถ้าตะกบเหมือนกบเลยอ่ะ
สันดานหมาโอ๊ย เหี้ย สันดานหมาอยู่นี่อยู่นี่ สัตว์นรกมึงอ่ะ
เฮ้ยฉันได้ประคำ
เหี้ย
ฉันได้ประคำ อย่าไปบอกใครนะ
มีมามีมีไหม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 
โอเคหนูจะไม่ได้ยินแล้วกัน
ฉันมีประคำอย่าไปบอกใคร
เอาอีโม
ใครก็ได้สตันสิ
อยู่ไหน อ่าน เนี่ย
ช่วยด้วย
ตันให้หน่อยค่ะ
ตันหน่อยตันไหมตันอีกทีนึง
เอ้าใครเข้าตู้
อีกครั้งหนึ่ง ชั้นสามช่วยด้วยชั้นสามช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังไม่เห็นหน้าแดงเลย ว้าย โอ้ยไม่โดน
แอบอยู่
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เดี๋ยวเพิ่งไปกันเลยไปไป
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไปหนี เป็ด
ไหนอ่ะ
เอาเป็ดหนี
อุ้ย
ผมจะไปไหนโยนลงตามให้เลย
แปลงร่างแปลงร่าง อีพวกคนเลวอีพวกคนเลว
เออ
อืมเอาไม่ มันหมดแล้ว กูชกไม่โดนเลยประคำกูเนี่ยมันเป็นประคำแบบไหนวะชกไม่เคยโดนเลย
เรามาเล่นนะ จะน้ำภาษา
มันเอาฉัน
เดี๋ยว
หน้าเทาหน้าเทา
บอมจะโชว์เก็บยา
นี่พาฉีดยาแปดสิบแปดเข็มแล้วเนี่ยใครเนี่ย
ยังมาได้ฉีดยาเลยที่ผ่านเลยปั๊บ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 
เอ้าอุ้ยการแตกจะออกแล้วนะการแตกจะออกแล้วนะ
ตรงนี้มีสายสิญจน์
กูมีน้ำกูมีน้ำ
มาแล้วมาแล้วอยู่นี่
วิ่งไล่ฟ้าเลยนี่
ที่พาวิ่งไล่ฆ่าแล้วแหละตอนนี้
ตันที่ตัน
จะไปไหนมึงจะไปไหน
ทำตันนี้
ฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
วาย
ข้างล่าง
อุ้ยน้ำมันหมดเลย อันตีอีกแล้ว นิพาตันที่นิพาตัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราแค่เดินมาเล่นเฉยๆเข้าตู้เข้าตู้เดี๋ยวรอมันตันตู้ก่อน
การที่อะไรแล้ว
นี่นี่
น้ำมนต์มีน้ำมนต์ เออ
อุ้ย
เออ
นิพาอีเหี้ยแย่ง
น้ำมนต์ทีเดียวตาย เหมือนน้ำมนต์ตาย
เออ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 ถึงมาเต้นถึงมาเต้น
<laughs> อันนี้เรียกเต้นใช่ไหม
น้ำมนต์ทีเดียวตาย
แบบคืออะไร
ที่มันป่านน้ำมนต์
ไม่โดนได้ไง
คาบาเล่
ไม่โดนได้ไง
นี่คือแบบ
อาบน้ำยัง
อยาก
ต้องเจนแล้วไหมต้องเจนแล้วอุ้ยอีโอม ดูแย่งกูอีกแล้ว
บอกอ๋อก็บอกแล้วอยู่นั้นเอาไม้แลกฟ้าขนาดนั้นไม่เอาน้ำมันวันได้ไงล่ะ
ไม่นะโมวัน
โอ้โหแต้ม
โอ้โหเก่ง
<laughs>